สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคน พบกับคุณครูแหววครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คลิปที่สองนะคะ ในวิชาดนตรีนะคะค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแหววก็จะสอนหน่วยที่สองนะคะ เรื่องจังหวะและการร้องเพลงนะคะ จังหวะและการร้องเพลง จังหวะคือความสั้นยาวของเสียงที่ใช้กำหนดความช้าและความเร็วของเพลงนะคะ จังหวะเป็นองค์ประกอบของบทเพลงที่มีความสำคัญ สามารถบอกถึงอารมณ์ของบทเพลงได้ว่า บทเพลงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะช้า เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายและก็สบายใจถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นคึกคักและสนุกสนานนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะนะคะ ก็จะมีทั้งดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีไทยนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรคะ มีกลองนะคะ กลองนี้ที่ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะ แล้วก็มีเครื่องดนตรีไทยด้วยนะคะ ค่ะ จังหวะเพลงสากลนะคะ จังหวะมาร์ชเป็นจังหวะที่มีความเร้าใจหนักแน่นมีความพร้อมเพรียง ใช้สำหรับเดินแถวหรือว่าเดินสวนสนามในงานพิธีต่างๆนะคะ ซึ่งเด็กนักเรียนก็เคยได้ยินจังหวะมาร์ชแล้วแหละ เคยได้ฟังประจำด้วย คือเพลงอะไรคะรู้ไหม เพลงมาร์ชโรงเรียนของเราใช่ไหมคะ เวลานักเรียนจากเข้าแถวหน้าทรงใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเปิดเพลงมาร์ชโรงเรียนของเรา เพื่ออะไรคะ เพื่อให้นักเรียนเดินเข้าแถวอย่างมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมเพรียงกันถูกต้องไหมคะอ่ะส่วนการฝึกปรบมือตามจังหวะเพลงมาร์ชนะคะ เป็นบวกเป็นสัญลักษณ์ของการลงจังหวะมือนะคะอ่ะพร้อมกันเลยทำพร้อมคู่แบบเลยนะคะแตรกแตรกแตรกตาละแรกแตรกเออนี่คือเป็นจังหวะของมัชนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นจังหวะแบบอินเดียนแดงอ่ะชาวอินเดียนแดงนะคะ มีจังหวะการเต้นที่สนุกสนานเร้าใจ ลักษณะของจังหวะอินเดียนแดงก็จะมีความหนักเบาของจังหวะนะคะอ่ะดูตัวอย่างนะคะ เครื่องหมายลบก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนการปรบมือเบานะคะ ส่วนเครื่องหมายบวกก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนการปรบมือที่ลงน้ำหนักนะคะอ่ะพร้อมเลยนะคะอ่ะทำพร้อมคู่แบบเลยนะคะ ตึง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 ทำได้ไหมคะลูกเอาใหม่นะคะ ตึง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 โอ้โอเคเราฝึกทำกันนะคะค่ะต่อไปค่ะ จังหวะเพลงไทยเพลงไทยคือเพลงที่มีการขับร้องโดยมีจังหวะและการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทยนะคะจังหวะของเพลงไทยมีอยู่สามจังหวะดังนี้นะคะจังหวะชั้นเดียวคือจังหวะที่เร็วที่สุดแสดงอัตราจังหวะดังนี้นะ อ่าวันนี้ครูแบบก็จะมีอุปกรณ์ อะไรคะอันนี้คืออะไรคะฉิ่งนะคะอ่ะเป็นการตีฉิ่ง เมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องจังหวะชั้นเดียวก็คือเป็นจังหวะที่เร็วที่สุดส่วนจังหวะสองชั้นก็คือเป็นจังหวะ ปานปานกลางนะคะแล้วก็จังหวะสามชั้นก็คือเป็นจังหวะที่ช้าที่สุดนะคะ ดังนั้นแล้ว เพลงจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับอะไรคะ จังหวะถูกต้องไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง จังหวะชั้นเดียวก่อนนะคะจังหวะชั้นเดียวเป็นไงคะ ช้าเร็วหรือว่าปานกลางคะอ่ะฟังนะคะ เป็นยังไงคะ เร็วหรือปานกลางหรือว่าช้าคะอ่ะต่อมาจังหวะสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นจังหวะสองชั้น เร็วหรือว่าช้าหรือปานกลางคะ ต่อไปนะคะ เป็นไงคะ ต่างกันไหมคะลูกอ่าต่างกันเนาะการตีฉิ่งการอันนี้ครูแบบเอาฉิ่งมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดนตรีอื่นก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะคะจังหวะชั้นเดียวคือเป็นจังหวะที่เร็วที่สุดจังหวะสองชั้นเป็นจังหวะปานกลางนะคะส่วนจังหวะสามชั้นคือเป็นจังหวะที่ช้าที่สุดนะคะนักเรียนลองไปฝึกตีฉิ่งดูที่บ้านนะคะหรือว่าใช้เครื่องดนตรีอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นการอ่านบทกลอนประกอบจังหวะนะคะจังหวะสามารถใช้เป็นตัวกำหนดเห็นไหมคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วจังหวะเป็นตัวกำหนดความช้าเร็วในการอ่านบทกลอนช่วยให้เราอ่านบทกลอนได้ถูกต้องมีความพร้อมเพรียงทำให้บทกลอนนะคะมีความน่าสนใจและไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราสามารถฝึกอ่านบทกลอนประกอบจังหวะได้นะคะดูตัวอย่างสิว่าวันนี้จะเป็นบทกลอนเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ จะเป็นบทกลอนนี่ของของเธอโอ้โหเด็กๆเห็นเครื่องหมายไหมมันจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์บวกนะคะก็จะเป็นการลงจังหวะในการปรบมือนะคะ อ่ะเอาปรบมือดีกว่านะ เพราะว่าเด็กนักเรียนบางคนอาจจะไม่มีฉิ่งนะคะเอาปรบมือเนาะถึงงานทุกคนมีมือเหมือนกันนะคะหาพร้อมนะคะ ทำพร้อมคุณหมอเลยนะ นักเรียนเห็นไหมคะครูแหววเคยบอกนักเรียนว่าถ้าเกิดนักเรียนอ่านหนังสือไม่คล่องนักเรียนก็ไม่สามารถจะเรียนวิชาอื่นได้นี่เลยวิชาของครูแหววนี่เลยค่ะดนตรีต้องอ่านหนังสือได้นะคะเราถึงจะอ่านบทกลอนได้เนาะพร้อมนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูแหววฝึกให้อ่านก่อนนี่ของของเธอนั่นของของฉันมันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอนี่ของของเธอที่ทำตกไว้ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ อันนี้จะเป็นจังหวะแบบไหนนะจังหวะช้า ปานกลางหรือว่าเร็วนะคะ อ่าเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นปานกลางหรือเปล่านะอาทำพร้อมกันเลยนะคะ นี่ของของเธอนั่นของของฉันมันสับเปลี่ยนกันฉันคืนให้เธอนี่ของของเธอที่ทำตกไว้ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอ เก่งมากเลยค่ะนี่เป็นจังหวะอะไรคะจังหวะปานกลางนะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่างบทกลอนนะคะลองให้นักเรียนฝึก อ่านบทกลอนบทนี้ดูนะคะแล้วก็พร้อมกับปรบมือตามจังหวะด้วยนะคะ ต่อไปเลยนะคะการร้องเพลงประกอบจังหวะนะคะการร้องเพลงที่มีการใช้จังหวะประกอบจะทำให้เราสามารถเข้าใจอารมณ์ของบทเพลงนั้นได้ง่ายๆจังหวะที่ใช้ในบทเพลงจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลงเมื่อเราเข้าใจจังหวะเพลงจะทำให้เราสามารถร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะเพลงซึ่งสามารถฝึกกันได้นะคะใครที่ไม่เก่งในการร้องเพลงในการเข้าจังหวะเราสามารถฝึกกันได้นะคะลูก โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทเพลงที่ใช้ประกอบจังหวะเพลงเมื่อกี้เป็นกลอนนะนี่เป็นเพลงนะคะเพลงจับปูดำนักเรียนเคยได้ฟังไหมเคยร้องไหมคะเดี๋ยวครูอาจจะ ร้องให้ฟังก่อนนะคะจะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาเลยไปคว้าเอาปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนในเปลให้หลับไป อันนี้เป็นเนื้อเพลงนะคะต่อไปเราจะปรบมือเข้ากับจังหวะเพลงนะคะ ทำตามทำพร้อมครูแบบเลยนะคะ เครื่องหมายสัญลักษณ์บวกก็คือเป็นการปรบมือนะคะในการลงจังหวะนะคะหนึ่งสองสามจะจับปูดำขยำปูนาจะจับปูมาเลยไปคว้าเอาปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนในเปลให้หลับไป ทำได้ไหมคะ อ่ะให้นักเรียนลองฝึกทำด้วยนะคะร้องเพลงด้วยนะคะปรบมือประกอบจังหวะด้วยนะคะ อ่าต่อมาเพลงที่สองเพลงอะไรคะ เป็ดอาบน้ำนักเรียนต้องเคยร้องแน่ๆเลยเคยฟังแล้วใช่ไหมคะเป็นจังหวะอะไรคะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะ เร็วใช่ไหมหรือเปล่าเดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวมาตบมือเข้าจังหวะพร้อมกันเลยเครื่องหมายบวกเป็นการปรบมือนะคะเอาพร้อมหนึ่งสองสามกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ่องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลาเออทำได้ไหมคะ สนุกไหมคะเห็นไหมวันนี้เราก็ได้ตัวอย่างบทกลอนแล้วก็บทเพลงประกอบจังหวะมีทั้งช้าปานกลางแล้วก็เร็วนะคะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงแล้วก็ปรบมือให้ ตรงกับจังหวะของเพลงนะคะก็จะเกิดความสนุกสนานเลยนะคะ เรามาสรุปพร้อมกันเลยจังหวะเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้กำหนดความช้าเร็วของบทเพลงและใช้กำกับจังหวะในการทำกิจกรรมต่างๆเราสามารถใช้จังหวะเป็นตัวกำหนดในการอ่านการร้องเพลงได้จะทำให้เกิด การอ่านและการร้องได้อย่างถูกต้องและก็ไพเราะนะคะก็ขอนักเรียนนะคะไปฝึกอ่านบทกลอนแล้วก็ฝึกร้องเพลงนะคะ ที่สำคัญเลยคุณครูอาจจะสั่งงานนะคะเป็นการบ้านเนาะให้นักเรียนเลือกนะคะจะเลือกเป็นบทกลอนหรือว่าบทเพลงก็ได้นะคะอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูแหววดูด้วยนะคะในรายกลุ่มห้องเรียนเนาะ ในการร้องเพลงแล้วก็ปรบมือให้เข้ากับจังหวะของเพลงนะคะให้เลือกกันนะคะจะเป็นบทกลอนก็ได้หรือว่าบทเพลงสองเพลงที่ผ่านมานะคะ อ่ะการที่เราจะจบนะคะเรามา ตอบคำถามท้ายบทเรียนกันก่อนดูซิว่านักเรียนจะตอบคำถามครูแบบได้ไหมหลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะคำถามข้อที่หนึ่งสิ่งที่กำหนดความช้าเร็วของเพลงเรียกว่าอะไรคะกอไก่เครื่องดนตรีขอไข่จังหวะคอควายเสียงครูแบบบอกไปแล้วคืออะไรคะที่กำหนดความช้าเร็วของเพลงจังหวะค่ะเก่งมากเลยค่ะต่อมาข้อที่สองนะคะเพลงเป็ดอาบน้ำเป็นจังหวะอย่างไรคะ จังหวะอะไรลูก เร็ว ช้าหรือว่าปานกลางคะ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาจังหวะอะไรคะ เร็วใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ อ่ะต่อมาเพลงจังหวะเร็วทำให้รู้สึกเป็นไงคะเมื่อกี้ร้องเพลงเป็ดทำรู้สึกยังไงคะก็ไก่เบื่อหน่ายขอไข่คึกคักคอควายเศร้าเมื่อกี้เพลงเป็ดจังหวะยังไงคะ เร็วอะคึกคักเก่งมากค่ะ เก่งจังเลยค่ะ อันนี้ก็คือคำถามท้ายบทเรียนสามข้อนะคะยังขอให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาที่ครูแหววสอนตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ แล้วครูแหววสั่งงานแล้วเนาะขอให้นักเรียนอัดคลิปส่งครูแหววด้วยนะคะครูแหววจะรอดูผลงานของนักเรียนนะคะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเรื่อง การร้องเพลงประกอบจังหวะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันว่าคุณครูแหววจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ ได้นักเรียนทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย